สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เรานำท่านมาสู่ใน ประโยคที่สิบนะครับ เพื่อ ในภาคที่หนึ่งขอนำท่าน นะครับมาสู่ในภาคที่หนึ่งในเรื่องกาลยกินี ครั้งที่แล้วได้แปลในประโยคที่เก้าก็กาลยกินีเช่นเดียวกันก็เนื้อเรื่องก็ เป็นเนื้อเรื่องที่ติดต่อกันมานะครับ กุกุตี อันว่าแม่ไก่วิชายิตกแล้ว อันทานิซึ่งฟองทั้งหลายณจิรัสสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียว มัจชารีอันว่านางแมวขาทิเคี้ยวกินแล้ว ตานิ อาคันตวามาแล้วขาทิเคี้ยวกินแล้วตานิ อันทานิ ซึ่ง ฟองไข่ทั้งหลายเหล่านั้น มัจชารีขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้ในประโยคนี้นะครับอันว่านางแมวขาทิเอวะเคี้ยวกินเคี้ยวกินแล้วนั่นเทียวทุติยังปิแม้ครั้งที่สองตติยังปิ แม้ครั้งที่สาม กุกุตีอันว่าแม่ไก่ กัตตวากระทำแล้วปัตตนังซึ่งความปรารถนาอิติว่า ตะวังขึ้นมานะครับตรงนี้ขาทิตุกามาติตัดบทเป็น ขาทิตุกามาบวกอสิจึงทำให้ขึ้นประธานว่าตะวังตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตะวังอันว่าท่านขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วอันทานิซึ่งฟองทั้งหลายมะมะของเราวาเร สิ้นวาระทั้งหลายตโยสามวาเรนี่เป็นทุติยาวิภัตติพหุวจนะนะครับ มีปกติสังขยาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ อิทานิในการนี้ ขาทิตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเคี้ยวกินมังปิแม้ซึ่งเราอสิย่อมเป็นอหังอันว่าเราตรงนี้ไอยังตรงนี้นะละภัยยังตินะคือตัดบทเป็นละภัยยังโบอิตินะครับจึงขึ้นประธานว่าอหังอหังอันว่าเราจุตาเคลื่อนแล้วอิโตอัตตภาวโตจากอัตภาพนี้อิทานิในการนี้ตัดบทเป็นอิโตบวกอิทานินะครับละภัยยังพึงได้ขาที่ตุงเพื่ออันเคี้ยวกินตังซึ่งท่านสปุตตกังผู้เป็นไปกับด้วยบุตรอิติดังนี้จุตาเคลื่อนแล้วตะโตอัตตภาวโตจากอัตภาพนั้นทีปินีเป็นเมื่อเป็นแม่เสือเหลืองอุตวาเป็นนิพพติบางเกิดแล้วบางครั้งนะทำบางบางครั้งเขาก็แทนบางครั้งนะครับก็แปลนิพพติก่อนได้นะครับคือแปลว่า นิพพติบังเกิดแล้วทีปินีเป็นแม่เสือเหลืองหุตวาเป็นนะครับสองสำนวนนะครับอิตราปิมัชชารีอันว่านางแมวแม้นอกนี้นิพพติบังเกิดแล้วมิกีหุตวาเป็นแม่เนื้อเป็นหุตวาเป็นนะครับมิคีเป็นแม่เนื้อหุตวาเป็นหรือบางครั้งก็แปลว่ามิคีเป็นแม่เนื้อหุตวาเป็นนิพพติบังเกิดแล้วก็มีนะครับแปลลักษณะนี้นะครับทีปีนีอ่านว่าแม่เสือเหลืองอาคันตวามาแล้วขาทิเคี้ยวกินแล้วปุตตะเกซึ่งลูกน้อยทั้งหลายวาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามตัสสาวิชาตะวิชาตะกาเลในการแห่งแม่เนื้อนั้นคลอดแล้วทั้งคลอดแล้วนะครับตัดสาตัวนี้โยกหรือว่าดึงมิขิยาเข้ามานะครับมรณะกาเลในการเป็นที่ตายมิคีอันว่าแม่เนื้อกัตตวากระทำแล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาอิติว่าปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายเมของเราอิมายะอิมายะอิติยาก็ได้ครับหรือว่าอิมายะทีปินิยาอันแม่เสือเหลืองนี้ขาที่ตาเคี้ยวกินแล้วติกขัดตุงสามครั้งอิทานิในการนี้ทีปินีขึ้นมานะครับอ่านว่าแม่เสือเหลืองขาทิตติจากเคี้ยวกินมังปิแม้ซึ่งเราอาหังอันว่าเราจุตาเคลื่อนแล้วอิโตอัตภาวโตจากอัตภาพนี้อิทานิในการนี้ละภัยยังพึงได้ขาที่ตุงเพื่ออันเคี้ยวกินเอตังทีปินิงซึ่งแม่เสือเหลืองนั้นสปุตตกังผู้เป็นไปกับด้วยบุตรอิติดังนี้กัตตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละนิพพติบังเกิดแล้วยักขินีเป็นนางยักษินีหุตวาเป็น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับประโยคตรงนี้ก็เช่นเดียวกันทีปินีปิแม้อันว่าแม่เสือเหลืองจุตาเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วตะโตอัตภาวะโต จากอัตภาพนั้นโยกบาลีว่าอัตตภาวะโตนะครับให้เป็นโตเหมือนกันเป็นโตปัจจัยตัวนี้ในนามนะครับนิพพติบังเกิดแล้วกุลธิตาเป็นกุลธิดาอุตวาเป็นสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีนะครับจำให้ดีนะครับว่าคนที่เป็นหมัน บังเกิดเป็นอะไรคนที่หญิงที่ไม่เป็นหมันบังเกิดเป็นอะไรนะครับบังเกิดเป็นใครนะครับสากุลธีตาว่ากุลธิดานั้นวุฒิปัตตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยอาคะมาติได้ไปแล้วปฏิกุลังสู่ตระกูลแห่งผัวทวาระคาเมในบ้านใกล้ประตูหรือว่าที่บ้านใกล้ประตูก็คือแต่งงานนะครับผู้หญิงคนนี้อปรภาเคในการเป็นส่วนอื่นอีกสากุลธิตาขึ้นมานะครับอันว่ากุลธิดานั้นวิชายิคลอดแล้วปุตตังซึ่งบุตรยักขินีอันว่านางยักษินีอาคันตวามาแล้วปิยะสหายิกะวันเนนะด้วยเพศแห่งหญิงสหายผู้เป็นที่รักตัสสาอิทิยาของหญิงนั้นปุชิถามแล้วอิติว่า สหายิกาอันว่าหญิงผู้เป็นสหายเม ของดิฉันวสติขึ้นมานะครับเป็นกริยาคุมภาคเข้ามาย่อมอยู่กุหิงฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้ตรงนี้ก็ขึ้นชนามานะครับเพราะกริยาคุมภาคเป็นพหุวจนะคืออาหังสุชนานว่าชนทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าสหายิการว่าหญิงสหายวิชาตาคลอดแล้วอันโตคัพเพในภายในแห่งห้องอิติดังนี้สายคีนีอันว่านางยักษินีนั้นสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นจินเตตวาขึ้นมานะครับตรงนี้ขึ้นมาอ่าขึ้นวัตตวามานะครับวัตตวาเป็นการกล่าวตรงนี้นะครับไม่ใช่ความคิดนะครับอยากจะดูวัตตวากล่าวแล้วอิติว่าสหายิการว่าหญิงสหาย วิชาตาคลอดแล้วปุตตังนุโข ซึ่งลูกชายหรือหนอแลอุทาหุหรือว่าสหายิกาขึ้นสหายิกาเข้ามาอีกนะครับอันว่าหญิงสหายวิชาตาคลอดแล้วทีตรังซึ่งลูกสาวทำเป็นสองประโยคนะครับมีอุทาหุประโยคนี้นะครับแล้วขึ้นกิ่งเข้ามาข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับในประโยคบุตตังนุโขนี่ครับอาหังว่าเราปัสสิสามิจักเห็นนางทารกังซึ่งเด็กนั้นอิติดังนี้ปวิสิตวาเข้าไปแล้วปัสสันติวิยะเป็นราวกับว่าดูอยู่หุตวาเป็นแปลวิยะศัพท์เป็นอุปมาวิกติกตานะครับขยเยตวาจับแล้วทารกังซึ่งเด็กขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วคะตาไปแล้ว